เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับแล้วก่อนที่จะไปดูอวตารภาคที่2กันวันนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องอวตารภาคที่1ก่อนถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายที่เพิ่งตื่นคนนี้ก็มีชื่อว่าเจคเขาหลับอยู่ในยานลำนี้มา6ปีเจคเขาก็เคยเป็นทหารผ่านศึกมาก่อนและที่เขาถูกส่งมาที่นี่ก็เพราะว่าพี่ชายของเขาดันเสียชีวิตก่อนพอดีพี่ชายของเจคก็เป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วพวกเขาก็กำลังทดลองอะไรบางอย่างกันอยู่ในเมื่อพี่ชายของเจคตายด้วยความที่เจคเป็นน้องชายและมีจีโนมส่วนประกอบที่เหมือนกันทางการก็เลยส่งเจคมาที่ดาวแพนโดล่าแทนพี่ชายและก่อนที่ทุกคนจะลงที่ดาวแพนโดล่าทุกคนก็ต้องสวมหน้ากากกันก่อนถ้าเกิดว่าไม่มีหน้ากากกันนี้เพียงแค่20วิทุกคนก็จะหมดสติและหลังจากนั้นอีก4นาทีทุกคนก็จะตายพอยานลงจอดที่ดาวทุกคนก็วิ่งไปที่ฐานทัพเจสเองก็ต้องไปที่นั่นเหมือนกันแล้วผู้คนที่เพิ่งมาถึงดาวดวงนี้พันเอกไมค์คอสวิกก็ต้องมาบอกทุกคนก่อนว่าต้องระวังอะไรกันบ้างอย่างแรกถ้าทุกคนเลยไปที่เขตรั้วอันนั้นไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าชนพื้นเมืองของดาวดวงนี้พวกนั้นจะพร้อมฆ่าเราทันทีและส่วนที่เจคถูกส่งมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาถูกส่งตัวเพื่อมาเป็นคนขับร่างอวตารร่างอวตารจะมี DNA ของมนุษย์ที่ผสมกับคนพื้นเมืองของที่นี่และนี่ก็คือร่างอวตารของเจคร่างอวตารแต่ละตัวต้องใช้คนขับเฉพาะคนเพราะว่าต้องใช้ประสาทเชื่อมต่อกันแล้วนักวิทยาศาสตร์คนนี้ก็มีชื่อว่าเกตเธอก็เป็นหัวหน้าโครงการอวตารแน่นอนว่าเกตไม่ถูกชะตาเจสเลยเพราะว่าคนที่เธออยากได้ตัวก็คือพี่ชายของเจสแต่ว่าเขาดันมาตายซะก่อนเนี่ยดิและแถมส่งน้องชายที่ไม่รู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเลยมาที่นี่อีกเจสก็เลยเดินไปคุยกับปาร์เกอร์ปาร์เกอร์ก็เป็นคนดูแลทุกอย่างบนดาวดวงนี้ปาร์เกอร์บอกว่าถึงผู้ชายคนนั้นจะไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ก็จริงแต่ว่าเขาต้องช่วยได้แน่นอนเขาก็มีฝีมือมากพอที่จะคุ้มกันนักวิทยาศาสตร์ทุกคนและอีกอย่างหนึ่งภารกิจของเราในครั้งนี้ก็คือการเอาชนะใจคนพื้นเมืองของดาวดวงนี้เราต้องทำตัวให้เหมือนพวกเขามากที่สุดแล้วก็ต้องพูดภาษาพวกเขาให้ได้ด้วยพวกเราก็พยายามคุยดีกับพวกเขาทุกอย่างแต่สุดท้ายยิ่งนานความสัมพันธ์ยิ่งแย่ปาร์เกอร์บอกว่าจำได้ไหมเหตุผลที่พวกเราถูกส่งมาที่นี่ไม่ได้อยากมาเป็นมิตรกับมนุษย์ต่างดาวเลยแต่เรามาเพราะว่าแร่ตัวนี้แร่ที่มีชื่อว่าอะนอกเทเนียมแค่กิโลกรัมเดียวก็มีมูลค่าตั้ง20ล้านแต่ว่าคนพื้นเมืองบนดาวดวงนี้มันขวางทางพวกเราอยู่และส่วนเกตก็มีหน้าที่แค่ว่าพยายามคุยกับพวกมันอย่างสันติที่สุดถ้าเรื่องสันติทำไม่ได้เราก็แค่ทำสงครามแค่นั้นเองจากนั้นเจคก็มาเชื่อมต่อกับร่างอวตารของตัวเองครั้งแรกซึ่งเจคก็ไม่เคยถูกฝึกมาก่อนเลยทั้งการเอาชีวิตรอดบนดาวดวงนี้ทั้งการใช้ร่างอวตารพอการเชื่อมต่อทุกอย่างพร้อมเจคก็เริ่มเชื่อมต่อกับร่างนี้พอเจคตื่นมาในร่างอวตารเขาก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าทั้งการได้ยินทั้งการมองเห็นทุกอย่างก็เป็นปกติแล้วขาของเจคก็ขยับได้เหมือนเดิมเจคก็ดีใจที่ได้ร่างใหม่มานักวิทยาศาสตร์ทุกคนก็บอกให้เจคนั่งลงก่อนเราต้องตรวจสอบอีกนิดหน่อยส่วนเจคก็ไม่ฟังแล้วตอนนี้เขาก็พยายามใช้ร่างนี้ออกไปด้านนอกเจคก็วิ่งมาเรื่อยๆจนวิ่งมาเจอเกตที่อยู่ในร่างอวตารเหมือนกันพอเกตเห็นว่าเจคควบคุมร่างอวตารได้ดีแบบนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้นมาหน่อยพอถึงช่วงเย็นร่างอวตารทุกคนก็ต้องเข้านอนและส่วนเจคเขาก็ฟื้นมาอยู่ในร่างปกติเป็นร่างที่เขาเดินไม่ได้เหมือนเดิมจากนั้นพันเอกไมค์ก็เรียกเจคมาพบก่อนหน้านี้เขาก็ลองอ่านประวัติของเจคมาเจคก็เคยผ่านสงครามที่โหดมาใช้ได้เลยแต่ว่าทุกที่ที่เจคผ่านมา ไม่มีที่ไหนสู้ที่นี่ได้เลยเหมือนกันและส่วนโครงการวิทยาศาสตร์ที่เราทำอยู่มันก็แค่โครงการไร้สาระโครงการหนึ่งที่พยายามเป็นมิตรกับพวกชนเผ่าที่นี่วิธีการของนักวิทยาศาสตร์พวกนั้นมันไม่ได้ผลเท่าไหร่หรอกพันเอกก็ต้องการให้เจคเข้าไปคุกคีกับพวกชนเผ่าเพราะเขาอยากรู้จุดอ่อนของพวกมันแล้วก็อยากรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วถ้าเจคยอมให้ความร่วมมือเขาจะตอบแทนด้วยการให้ขาจริงๆกับเจคถ้าเกิดว่ากลับไปที่โลกได้จากนั้นเจคก็ต้องไปเชื่อมต่อกับร่างอวตารครั้งนี้เจคจะถูกส่งไปกับนอมแล้วภารกิจครั้งนี้ก็คือการเจรจากับพวกชนเผ่าพอเจคเชื่อมต่อกับร่างอวตารเสร็จเขาก็ถูกส่งออกมาจากฐานทัพบริเวณรอบดาวเพนโดล่ามันก็เป็นสิ่งที่เจคไม่เคยเห็นมาก่อนที่นี่ไม่เหมือนกับโลกเลยแล้วพอมาถึงจุดหมายภารกิจครั้งนี้ก็จะมีคนเข้าไป3คนคนแรกก็คือดร.เกตคนที่2ก็คือนอมและส่วนคนที่3ก็คือเจคพอทั้ง3คนเดินมาเรื่อยๆดร.เกตก็ต้องคอยบอกตลอดสัตว์ที่อยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่มันไม่อันตรายหรอกไม่ต้องถือปืนจ่อขนาดนั้นก็ได้และระหว่างที่ดร.เกตกับน้องทั้งสองคนกำลังเก็บตัวอย่างกันอยู่เจคก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเขาก็มาเจอกลุ่มต้นไม้ต้นนี้พอลองจิ้มดูมันก็หดได้ด้วยแต่พอจิ้มไปจิ้มมาเจคก็เจอสัตว์ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งมันก็ดูเหมือนจะพุ่งมาทำร้ายเจคพอด็อกเตอร์ได้ยินเสียงเธอก็รีบมาบอกว่าให้อยู่เฉยๆก่อนสัตว์ตัวนี้มันก็แค่ประกาศอาณาเขตเจคก็ยืนจ้องหน้าอยู่สักพักหนึ่งแล้วตอนที่สัตว์ตัวนี้วิ่งเข้ามาอยู่ๆมันก็ถอยออกไปเพราะดูเหมือนว่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่โหดกว่าเจคก็ถามด็อกเตอร์ว่าแล้วไอ้ตัวนี้ให้ทำไงดีให้ยิงหรือให้วิ่งหนีดีด็อกเตอร์บอกวิ่งเลยทั้ง3คนก็เลยแยกกันหนีและส่วนสัตว์ตัวนี้มันก็วิ่งไล่ตามเจคมาเจคก็พยายามวิ่งหนีไปเรื่อยๆจนวิ่งมาเจอน้ำตกเขาก็เลยตัดสินใจกระโดดหนีพอเจครอดมาได้เขาก็ต้องหาอาวุธมาป้องกันตัวก่อนและระหว่างที่เจคกำลังเดินอยู่มีชนเผ่านาวีคนหนึ่งกำลังจับตาดูเขาอยู่แล้วพอเธอกำลังจะยิงธนูใส่มันก็มีสัตว์ตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับแมงกะพรุนลอยมาเกาะอยู่ตรงลูกธนูเหมือนมันกำลังบอกว่าอย่าเพิ่งฆ่าชายคนนี้และส่วนดร.เกตที่กลับมาที่เครื่องบินตอนนี้ทุกคนกำลังตามหาตัวของเจคอยู่แต่วนหากี่รอบก็ยังไม่เจอแล้วการขับเครื่องบินถึงตอนกลางคืนมันก็เป็นเรื่องที่อันตรายวันนี้ก็ต้องหยุดการค้นหาแค่นี้ก่อนพอถึงช่วงกลางคืนเจคก็ต้องรีบทำคบเพลิงขึ้นมาเพราะตอนนี้มีอะไรไม่รู้อยู่เต็มป่าไปหมดแล้วพอเจคจุดไฟขึ้นมาได้เหมือนว่าไอ้ตัวพวกนี้กำลังจะไล่แดกเขาเลยพอเจคสู้กับตัวพวกนี้ได้สักพักหนึ่งคนพื้นเมืองของที่นี่ก็มาช่วยเขาเธอก็ไล่พวกหมาพวกนี้ไปจนหมดจากนั้นก็ดับไฟของเจคส่วนเจคก็พยายามจะมาคุยด้วยผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมคุยเพราะว่าเรื่องที่เธอทำเมื่อกี้มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเจคก็อึ้งไปพักหนึ่งเพราะว่าชนเผ่าพื้นเมืองคนนี้พูดภาษาของดาวโลกได้เธอก็บอกอีกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเจคพวกมันไม่ควรจะตายด้วยซ้ำเจคเหมือนกับเด็กทารกที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าต้องทำอะไรเจคก็ถามว่าแล้วทำไมต้องช่วยเขาด้วยถ้าสัตว์พวกนั้นไม่ควรต้องมาตายแบบนี้เธอก็บอกว่าเจคมีจิตใจที่เข้มแข็งแต่ว่าโง่เหมือนเด็กด่าชมวะเจคก็พยายามเข้าไปคุยด้วยอีกเขาก็อยากให้เธอช่วยฝึกให้เขาหน่อยแล้วก็ถามเรื่องภาษาอีกว่าเรียนภาษาเขามาจากที่ไหนใช่ที่โรงเรียนที่ดร.เกตตั้งขึ้นมาหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้เธอก็พยายามไล่เจคให้กลับไป และระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอยู่มันก็มีสัตว์ตัวหนึ่งคล้ายๆกับแมงกะพรุนเรืองแสงบินลอยเข้ามาเกาะเจคเจคก็ถามว่าตัวพวกนี้มันคืออะไรเธอก็บอกว่ามันคือเมล็ดพันธุ์ไม้ศักดิ์สิทธิ์พอเกาะตัวเจคสักพักหนึ่งเมล็ดพันธุ์ไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็บินลอยหายไปเจคก็ถามว่าเมื่อกี้คืออะไรเหรอเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่บอกว่าให้เจคตามเธอมาก็พอพอเจคจะถามชื่อเธอก็ไม่ยอมตอบและระหว่างที่เจควิ่งตามอยู่ๆก็มีคนโยนเชือกมาพันขาของเขาแล้วตอนนี้คนจากชนเผ่าก็มาล้อมเขาไว้หมดผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่าเนทิลี่และส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าทหารเขาก็มีชื่อว่าซูเตเจคก็ฟังทั้งสองคนคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าพวกนี้พูดภาษานาวีกันพอทุกคนคุยกันจบเจคเขาก็ถูกพาตัวไปด้วยจากนั้นเขาก็ถูกพาตัวมาที่ชนเผ่าและหัวหน้าเผ่าคนนี้ก็มีชื่อว่าเอทูคานเขาก็เป็นพ่อของเนทิลี่พ่อกับลูกคุยกันสักพักหนึ่งเจคก็ถามว่านี่พูดอะไรกันอยู่เหรอเนทิลี่ก็หันมาบอกว่าทุกคนกำลังคิดอยู่ว่าจะฆ่าเจคดีไหมและส่วนผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าโมอาเธอก็เป็นแม่ของเนทิลี่แล้วเธอก็เป็นซายิกเป็นคนที่สื่อสารกับเอวาเจคก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอวาคืออะไรวะเนี่ยโมอาเธอก็พูดภาษาดาวโลกได้เหมือนกันเธอก็เจาะเลือดของเจคแล้วก็ลองชิมดูโมอาจก็ถามเจคว่าเจคมาทำอะไรที่นี่เขาก็บอกว่าเขาอยากมาเรียนรู้ที่นี่โมอาจบอกว่าเราเคยสอนคนจากฟ้ามาแล้วแต่ว่าพวกเขาเหมือนคนที่น้ำเต็มแก้วสอนอะไรไปก็ไม่ฟังสักอย่างเจคก็ยืนยันว่าเขาไม่เหมือนกับคนอื่นคนในเผ่าก็คุยกันอยู่สักพักหนึ่งโมอาจก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะให้ลูกสาวมาสอนเจคแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยพวกนี้ก็จับเจคเปลี่ยนชุดก่อนจากนั้นก็พาเขามากินข้าวแบบชนเผ่าแล้วพอหลังจากกินข้าวเสร็จเจคก็ต้องเข้านอนแบบชนเผ่าด้วยเหมือนกันและระหว่างที่เขานอนเจคก็จะกลับมาที่ร่างจริงดร.เกตเธอก็ถามว่าตอนนี้ร่างอวตารเป็นยังไงบ้างเจคก็บอกว่าปลอดภัยแล้วแถบตอนนี้เขายังอยู่กับพวกชนเผ่าแล้วด้วยแล้วพอทุกคนรู้ว่าเจคอยู่ที่ชนเผ่าพันเอกไมค์ก็เรียกเจคมาพบปาร์เกอร์ก็อยากให้เจคลองสืบดูว่าไอ้คนพื้นเมืองพวกนี้มันชอบอะไรกันแน่พวกเราเคยสร้างถนนให้มันมันก็ไม่ชอบให้ยาก็ไม่ชอบเหมือนกันสร้างโรงเรียนให้ก็ไม่ชอบแต่ว่าชอบอยู่กับป่ามากกว่าแล้วแถมหมู่บ้านของพวกนี้ดันมาตั้งอยู่บนเหมืองแร่ออกทิเนียมขนาดใหญ่อีกซึ่งมันก็หมายความว่าเงินทั้งนั้นเลยที่นอนอยู่ข้างใต้ดินน่ะปาร์เกอร์ก็พูดเหมือนเดิมเขาอยากให้เจคช่วยสืบให้หน่อยว่าชนเผ่าพื้นเมืองพวกนั้นต้องการอะไรถ้าเกิดว่ารู้คำตอบพวกเราก็ไม่ต้องทำสงครามกันไงจะได้ไม่ต้องมีการฆ่าฟันกันด้วยมันก็ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่ดีพันเอกไมค์บอกว่าเจคมีเวลา3เดือนก่อนที่กองทัพจะบุกไปถล่มพวกมันและก่อนที่เจคจะเข้าร่างอวตารอีกครั้งหนึ่งเจคก็มาแนะนำคนชนเผ่าให้เจครู้จักคนแรกเลยเธอมีชื่อว่าโมอาเป็นภรรยาของหัวหน้าเผ่าเธอก็เป็นซายิกที่ทำหน้าที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณส่วนคนที่2ก็คือเอทูคานมีตำแหน่งเป็นผู้นำชนเผ่าส่วนคนนี้มีชื่อว่าซูเตซูเตจะเป็นผู้นำชนเผ่าคนต่อไปและส่วนผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเนทิลี่เธอก็จะกลายเป็นซายิกคนต่อไป ทั้งซูเตแล้วก็เนทิลี่ทั้งสองคนถูกจับไปคู่กันเจคก็ถามว่าแล้วเอวาคือใครอ่ะนอมบอกว่าเอวาคือเทพองค์เดียวของพวกเขาเอวาก็คือคนที่สร้างทุกสรรพสิ่งแล้วพอคุยกันจบเจคก็ต้องเชื่อมต่อกับร่างอวตารวันนี้เนเทลี่ก็มาสอนเจคขี่ม้าซึ่งวิธีการบังคับม้าก็คือต้องเอาสายสัมพันธ์ของทั้งสองคนมาเชื่อมต่อกันแล้วพอเชื่อมกันเสร็จต้องใช้ความคิดในการออกคำสั่งแน่นอนพอเจคขี่ครั้งแรกไปได้ไม่ถึงไหนเขาก็ล้มแล้วพอเจคได้ข้อมูลอะไรมาเขาก็ต้องเอามาบอกพันเอกทั้งข้อมูลเรื่องฐานทัพของชนเผ่าคนพวกนั้นมีการป้องกันแบบไหนบ้างแล้วที่อยู่ของพวกนั้นเป็นยังไงพอเจคให้ข้อมูลเสร็จเขาก็กลับมาที่หน่วยวิทยาศาสตร์แล้ววันนี้กลุ่มของดร.เกตพวกเขาก็จะมีแผนไปสำรวจภูเขาลอยฟ้าพอนั่งเครื่องบินมาได้สักพักหนึ่งพวกเขาก็บินกันมาถึงภูเขาลอยฟ้าที่นี่ก็มีฐานทัพเล็กตั้งอยู่เกตก็รู้ว่าเจคแอบไปคุยกับผู้พันแต่ว่าเธอก็ยังตัดเจคออกจากกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้เพราะเจคสามารถคุยกับพวกชนเผ่าได้มันก็เป็นสิ่งเดียวที่เธอต้องการแล้วการที่พาเจคมาอยู่ที่นี่พันเอกไมค์กับปาร์เกอร์ทั้งสองคนจะได้ไม่มายุ่งกับโครงการวิทยาศาสตร์และส่วนที่นี่ก็มีเครื่องเชื่อมต่อกับอวตารอยู่พอเจคเชื่อมต่อกับร่างอวตารวันนี้เนทิลี่ก็พาเจคมารู้จักกับสัตว์ตัวหนึ่งสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าอีการและการจะเป็นนักล่าเจคก็ต้องเลือกอีการของตัวเองแล้วถ้าเกิดเจคพร้อมเมื่อไหร่เจคก็จะได้ขี่อีการแบบเธอจากนั้นเนทิลี่ก็ขี่อีการโชว์ให้ดูเจคก็เริ่มเรียนรู้เรื่องภาษาของชนเผ่ารวมถึงเรื่องการใช้อาวุธพอเริ่มฝึกนานเข้าเจคก็เริ่มชินกับร่างอวตารแล้วก็วิถีชีวิตของชนเผ่าทั้งเรื่องการฝึกขี่ม้าการฝึกสะกดรอยสัตว์และสุดท้ายก็คือวิถีชีวิตในการอยู่ร่วมกับป่าแล้วพอความสัมพันธ์ของเจคกับชนเผ่าเริ่มดีขึ้นเจคก็เลยไปขอโมอาดว่าอยากให้เกตเข้ามาดูที่ชนเผ่าด้วยซึ่งโมอาดก็อนุญาตเกตก็ได้กลับมาที่นี่ครั้งแรกตั้งแต่ที่โรงเรียนถูกปิดและส่วนเจคก็ฝึกการเป็นชนเผ่ามาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้เนเทลี่เห็นว่าเจคพร้อมที่จะเป็นนักรบแล้วเจคก็ต้องหาอีการคู่ใจสักตัวหนึ่งเพื่อยืนยันว่าเขาเป็นนักรบเต็มตัวและการที่จะหาอีการได้เจคก็ต้องเดินทางไปที่รังของมันแล้วรังของอีการก็อยู่ที่ภูเขาลอยฟ้าแล้วที่นี่ก็คือรังของอีการซูเตก็บอกให้เจคเริ่มคนแรกเลยเนเทลี่ก็บอกให้เจคเลือกอีการให้ดีโอกาสมันจะมีอยู่แค่ครั้งเดียวเจคก็ถามว่าแล้วเราต้องเลือกยังไงอะเนเทลี่บอกว่าให้เลือกตัวที่มันจะฆ่าเราโอเคเยี่ยมเลยแล้วกูจะขี่มันได้ไหมเนี่ยพอเจคเดินมาก็มีอีกาหลายตัวพากันบินหนีมันก็มีแค่อีการตัวนี้ตัวเดียวเลยที่จะฆ่าเจคใช่เลยกูเจอละเจคก็พยายามมัดปากแล้วก็พยายามขี่อีการตัวนี้จากนั้นเขาพยายามเชื่อมสัมพันธ์เพื่อควบคุมอีการสุดท้ายเจคก็เชื่อมสัมพันธ์จนได้เนเทลี่ก็บอกให้บินเลยแล้วการบินครั้งแรกก็บินชนนู่นชนนี่ไปเรื่อยเจคก็พยายามควบคุมอีการตัวนี้จนมันเริ่มนิ่งเนเทลี่ก็คอยสอนทักษะการบินอีการให้ด้วยจนเขาเริ่มบินเก่งขึ้นเนเทลี่ก็พาเจคมาเจอกับลูกชาติแห่งวิญญาณเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชนเผ่าดร.เกตก็สนใจที่นี่มากแต่ว่าชาวนาวีห้ามคนนอกเข้าไปโดยเด็ดขาดแต่เจคกลับได้เข้าไปที่นี่เนี่ยดิดร.เกตเธอก็อิจฉามากแล้วตอนที่เจคกำลังล่าสัตว์อยู่มันก็มีอีกตัวหนึ่งมาล่าเขาเหมือนกันพอเจคหนีมาได้เนเทลี่บอกว่าตัวนั้นมีชื่อว่าโทรุและคนที่ได้ขี่โทรุชนเผ่าจะเรียกว่าโทรุมักโต ตั้งแต่ที่ก่อตั้งชนเผ่ามามีคนได้ขี่โทรุแค่5คนแล้วตอนนี้เวลาก็ผ่านมา3เดือนพันเอกไมค์ก็เข้ามาคุยกับเจคเพราะว่าตั้งแต่เจคไปอยู่ที่นั่นเจคก็แทบไม่ได้ส่งรายงานมาหาเขาเลยแต่ว่าข้อมูลที่เจคส่งมาส่วนใหญ่มันก็มีประโยชน์มากซึ่งแน่นอนเดี๋ยวอีกไม่นานเราต้องทำสงครามกับชนเผ่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกนั้นก็คงไม่ยอมเจรจากับเราดีๆส่วนเจคก็จะได้รางวัลตอบแทนเป็นขาคู่ใหม่ส่วนเจคก็ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเขาเหลือแค่อีกพิธีกรรมเดียวถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็จะกลายเป็นพวกชนเผ่าโดยสมบูรณ์ถ้าถึงตอนนั้นเขาจะลองเจรจาดูอีกทีชนเผ่านาวีน่าจะยอมฟังเขาบ้างซึ่งพันเอกก็ยอมเขาจะให้โอกาสเจคอีกแค่ครั้งเดียวแล้วพอเจคมาทำพิธีชาวนาวีทุกคนก็ยอมรับในตัวเขาและตอนนี้เนทิลี่ก็พาเจคมาที่ต้นไม้อุทาคานาวีชาวนาวีทุกคนจะอธิษฐานกันที่นี่แล้วบางครั้งคนที่อธิษฐานก็จะสมปรารถนาแล้วในต้นไม้นี้บรรพชนของพวกเราก็อาศัยอยู่ที่นี่คุยกันไปได้สักพักหนึ่งเนทิลี่บอกว่าตอนนี้เจคก็ถือว่าเป็นชาวนาวีเต็มตัวและขั้นต่อไปเจคก็ต้องเลือกคู่ครองของตัวเองเจคก็บอกว่าเขาเลือกแล้วแล้วคนที่เจคเลือกก็คือเนทิลี่แล้วพอตอนเช้าเนทิลี่เธอก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเพราะว่าตอนนี้พวกมนุษย์กำลังบุกรุกป่าเข้ามาและส่วนเจคที่ยังไม่ได้กลับร่างอวตารร่างอวตารของเขาก็เลยยังสลบอยู่เนทิลี่ก็พยายามลากเจคออกมาพอเจคเชื่อมต่อกับร่างอวตารเขาก็รีบมาตะโกนบอกให้เครื่องจักรหยุดและส่วนปาร์เกอร์ที่อยู่ที่นี่เขาก็บอกไม่ต้องหยุดหรอกให้เดินหน้าไปเลยเดี๋ยวพวกมันก็ถอยไปเองเจคก็เลยรีบปีนมาทำลายกล้องแต่ว่าเขาก็โดนยิงดักเอาไว้เจคก็เลยต้องรีบหนีออกจากที่นี่พันเอกไมค์ก็มาดูภาพบันทึกวิดีโอไอคนนี้มันพวกเราไม่ใช่เหรอและส่วนทางด้านชนเผ่าพวกเขาก็เตรียมทำสงครามและสงครามครั้งนี้ซูเตจะเป็นคนนำทัพเองเจคก็พยายามห้ามทุกคนเอาไว้อย่ามีเรื่องกับคนบนฟ้าดีกว่าเพราะว่าพวกเขามีอาวุธมากกว่าพวกเราเจคก็พยายามบอกให้ทุกคนใจเย็นก่อนขอเวลาให้เขาไปพูดกับคนพวกนั้นก่อนและส่วนพันเอกตอนนี้เขาก็บุกมาที่ฐานของดร.เกตเขาก็ปิดระบบเชื่อมต่อของทั้งสองคนพอร่างอวตารของเจคสลบซูเตก็จะเข้ามาฆ่าร่างอวตารของเจคเนทิลี่ก็เข้ามาขวางเอาไว้และส่วนเจคที่ฟื้นขึ้นมาผู้พันก็มาจับตัวเขาไว้แล้วก็จับตัวดร.เกตไปด้วยผู้พันก็ถามว่านี่คิดจะทำอะไรลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าตัวเองอยู่ข้างไหนดร.เกตก็พยายามอธิบายไอสิ่งที่พวกคุณทำลายไปเมื่อกี้มันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชนเผ่านาวีดร.เกตก็พยายามอธิบายให้ฟังจริงๆแล้วต้นไม้พวกนั้นมีตัวตนอยู่ถ้าอธิบายในทางชีววิทยาต้นไม้แทบทุกต้นมันเชื่อมต่อกันหมดเหมือนกับ network ขนาดใหญ่และชนเผ่านาวีก็สามารถเชื่อมต่อกับต้นไม้พวกนั้นได้อีกทีหนึ่งพวกเขาสามารถอัปโหลดดาวน์โหลดความทรงจำจากต้นไม้พวกนั้นได้และความทรงจำจากคนรุ่นก่อนมันก็เลยถ่ายทอดมาสู่คนรุ่นปัจจุบันชาวนาวีก็เลยคิดว่าป่าทั้งป่าก็คือสิ่งมีค่าสำหรับพวกเขาแล้วพันเอกก็เปิดคลิปวิดีโอของเจคให้ดูในคลิปเจคก็เป็นคนสารภาพเองเลยว่าต่อให้คนบนโลกจะเอาอะไรมาเสนอพวกเขาก็ไม่ยอมแล้วการที่ส่งเขามาทุกอย่างมันก็เสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นแร่ที่เราอยากได้ตอนนี้มันก็มีแค่ทางเดียวที่จะทำให้มันได้มา ซึ่งก็คือต้องทำสงคราม เจคก็คิดว่ามันไม่ถูกเลย ถ้ามีคนนึงนั่งทับสิ่งที่เราต้องการ คนนั้นก็จะกลายเป็นศัตรูของคุณเหรอ แล้วพอเจคกับด็อกเตอร์ทั้งสองคนรู้ว่าปาร์เกอร์จะบุกวันนี้ ทั้งคู่ก็พยายามมาพูดห้าม ปาร์เกอร์ก็ไม่สนใจหรอก ชนเผ่าพวกนั้นมันก็เหมือนแค่ลิงธรรมดาตัวหนึ่งเนี่ยแหละ แค่พังต้นไม้ไปสักต้นสองต้นเดี๋ยวมันก็ย้ายที่อยู่กันได้ เจคก็พยายามขอร้อง ตอนนี้ให้ส่งเขากลับไปที่นั่นก่อน เดี๋ยวเขาพยายามจะเกลี้ยกล่อมพวกชนเผ่าเอง แล้วจะพยายามบอกให้พวกเขาออกไปจากที่นั่น และก่อนที่เจคจะเชื่อมต่อ ปาร์เกอร์ก็มาย้ำอีกรอบหนึ่ง เขาจะให้เวลาแค่1ชั่วโมงเท่านั้น สั่งให้ทุกคนย้ายออกไปจากที่นั่นให้หมด แล้วถ้าทุกคนไม่ย้ายก็ตายกันอยู่ที่นั่นแหละ แล้วพอทั้งสองคนเชื่อมต่อกับร่างอวตาร เจคก็รีบมาบอกข่าวให้ทุกคนในเผ่ารู้ เขาบอกว่านี่เป็นภารกิจตั้งแต่แรกที่เขาถูกส่งมาที่นี่ เพื่อเป็นคนแจ้งข่าวนี้ในสักวันหนึ่ง เนทิลี่เธอก็ถามว่าเจครู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ ซึ่งการที่เจคทำแบบนี้ก็เหมือนหักหลังทุกคนในเผ่า กลายเป็นว่าชาวนาวียิ่งพร้อมทำสงครามมากกว่าเดิมอีก เจคกับด็อกเตอร์ทั้งสองคนก็เลยถูกจับตัวเอาไว้ ทั้งสองคนก็พยายามบอกให้ทุกคนรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อน ซึ่งตอนนี้ก็หมดเวลา ชาวโลกกำลังบุกมาที่นี่ นายพลก็ลองซูมดูที่เจค เรียบร้อยทูตกูจะโดนเชือดอยู่แล้วนะ ผู้พันไม้ก็เลยสั่งให้ยิงแก๊สน้ำตาเพื่อไล่พวกนี้ไปก่อน แล้วพอยิงแก๊สน้ำตาไป ชาวนาวีก็ยิงธนูกลับมา ยิงทั้งวันเครื่องบินจะตกไหมเนี่ย แล้วพอพันเอกเห็นว่าพวกนี้ไม่ยอมถอย เขาก็เลยสั่งให้ยิงระเบิดเพลิง สุดท้ายหัวหน้าเผ่าก็สั่งให้ทุกคนถอยก่อน โมอาดก็เดินมาบอกว่าถ้าเจคเป็นชาวนาวีจริง ให้ช่วยพวกเราด้วย แล้วเธอก็ปล่อยทั้งด็อกเตอร์แล้วก็เจคออกมา จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มวิ่งหนี และส่วนพันเอกเขาก็สั่งให้ยิง missile เพื่อโค่นต้นไม้ยักษ์ต้นนี้ พอ missile ระดมยิงได้สักพักหนึ่ง ต้นไม้ที่เป็นบ้านของชาวนาวีมันก็โค่นลงมา แล้วพอต้นไม้โค่น นายพลก็สั่งให้กลับก่อน วันนี้เอาแค่นี้พอ ส่วนชาวนาวีตอนนี้ทุกคนก็เสียใจที่บ้านของตัวเองถูกทำลาย เอทูคานหัวหน้าเผ่าเขาก็ได้รับบาดเจ็บหนัก และก่อนที่เขาจะตาย เขาก็มอบธนูให้กับเนเทลี่ และส่วนเจคเขาก็รู้สึกผิดที่เขาทำให้ทุกคนต้องเป็นแบบนี้ แล้วแถมเขายังช่วยใครไว้ไม่ได้เลย และส่วนปาร์เกอร์เขาก็สั่งให้ปิดเครื่อง พาด็อกเตอร์กับเจคทั้งสองคนกลับมาที่นี่ พอเครื่องเชื่อมต่อถูกปิด ร่างอวตารของทั้งสองคนก็สลบ ทั้งนอมทั้งเจคทั้งด็อกเตอร์ ทั้ง3คนก็ถูกจับขังรวมกันหมดเลย ข้อหาที่เป็นฝ่ายเดียวกับชาวนาวี แต่ว่าทั้ง3คนก็ได้ทูดี้มาช่วย ทูดี้ถึงเธอจะถูกจ้างมา แต่เธอก็ไม่ได้เห็นด้วยกับวิธีการของปาร์เกอร์เลย ทูดี้ก็เลยมาช่วยทั้ง3คน จากนั้นก็พยายามพาทั้ง3คนขับเครื่องบินหนีมา แล้วพอเรื่องนี้พันเอกเขาได้รับแจ้ง เขาก็ถีบประตูฉุกเฉินออกไปเลยโดยที่ไม่สวมหน้ากากด้วย จากนั้นก็เริ่มไล่ยิง พอทุกคนหนีออกมาได้ ก็มีด็อกเตอร์เกตคนเดียวที่ถูกยิง จากนั้นทูดี้ก็ขับเครื่องบินมาเอาห้องทดลองของด็อกเตอร์เกตที่อยู่บนภูเขาลอยฟ้า เจนก็สั่งให้ทูดี้บินขึ้นเหนือไปก่อน เพราะว่าที่นั่นมีคลื่นแปรปรวนสัญญาณแรงมาก มันจะทำให้พวกพันเอกหาพวกเราไม่เจอ แล้วตอนนี้พวกเราต้องไปหาชาวนาวีก่อน เจคเขาก็มั่นใจว่าชาวนาวีน่าจะช่วยด็อกเตอร์ได้ แล้วตอนนี้ชาวนาวีทุกคน พวกเขาก็มารวมตัวกันที่ป่าศักดิ์สิทธิ์ และก่อนที่เจคจะเชื่อมต่อกับร่างอวตาร นอมก็ถามว่าเจคมีแผนไหม ตอนนี้ซูเตน่าจะกลายเป็นหัวหน้าเผ่าแล้ว เขาไม่ยอมให้เจคเข้าไปที่นั่นแน่ ส่วนเจคก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่เหลือก็ต้องลองดูก่อน พอเจคเชื่อมต่อกับร่างอวตาร ร่างอวตารของเจคก็ยังอยู่ที่เดิม เพราะว่าเจคเป็นคนทรยศ เขาก็เลยถูกทิ้งไว้ที่นี่ แล้วถ้าอยากไปเจอกับชาวนาวีอีก เจคต้องยกฐานะของตัวเองขึ้นมา โดยการที่เขาต้องขี่โทรุให้ได้และส่วนชาวนาวีตอนนี้ทุกคนกำลังสวดมนต์กันอยู่พอทุกคนเห็นโทรุทุกคนก็ตกใจซึ่งโทรุตัวนี้เจคก็เป็นคนขี่มาเองและการที่เจคควบคุมโทรุได้เขาก็กลายเป็นโทรุมักโตทุกคนในเผ่าก็ยอมรับในตัวของเจคเนทิลี่เองก็ยอมรับในตัวของเจคเหมือนกันเจคเขาก็มาขอความร่วมมือกับซูเตคนที่เป็นหัวหน้าเผ่าตอนนี้พอซูเตเห็นว่าเจคคือโทรุมักโตเขาก็จะร่วมรบกับเจคด้วยเจคก็อยากขอร้องอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เกตกำลังจะตายเจคก็อยากให้ทุกคนช่วยเธอด้วยจากนั้นทุกคนก็เริ่มทำพิธีโมอาดบอกว่าเราต้องย้ายเกตจากร่างนี้ไปสู่อีกร่างหนึ่งแต่ว่าเกตต้องผ่านดวงเนตรของเอวาซะก่อนก่อนที่จะย้ายมาร่างใหม่แต่ตอนนี้เกตอ่อนแอมากแล้วพอทำพิธีไปได้สักพักหนึ่งเกตก็บอกกับเจคว่าตอนนี้เธอรู้สึกได้ว่าเธออยู่กับเอวาจากนั้นเกตในร่างมนุษย์เธอก็เสียชีวิตโมอาดก็บอกว่าพามาช้าไปเพราะว่าบาดแผลของเกตสาหัสการย้ายร่างก็เลยไม่ได้ผลแต่ว่าเรื่องก็ยังไม่จบเจคก็ต้องประกาศให้ทุกคนในเผ่ารู้เขาก็ให้ซูเตเป็นคนช่วยแปลให้ทุกคนในเผ่าฟังเจคบอกว่าคนบนฟ้าจะไม่ยอมหยุดและพวกเขาจะต้องได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการทุกอย่างแน่นอนว่าไม่มีใครหยุดพวกเขาได้แต่เราจะไม่ยอมหยุดเหมือนกันเจคก็สั่งให้ทุกคนขี่การไปให้ไวที่สุดและแจ้งให้เผ่าอื่นรู้ว่าโทรุมักโตเรียกหาพวกเขาและพวกเราจะร่วมมือกันไล่คนบนฟ้ากลับไปส่วนเจคก็เป็นคนนำขบวนไปขอความช่วยเหลือจากเผ่าอื่นทั้งเผ่าอาชาในที่ราบเผ่าอิการบนทะเลตะวันออกและเมื่อโทรุมักโตเรียกทุกคนก็จะมาหาและส่วนทางด้านพันเอกตอนนี้ก็รู้ข่าวเหมือนกันว่าพวกชนเผ่ากำลังรวมตัวกันอยู่จากตอนแรกศัตรูมีแค่ไม่กี่ร้อยคนตอนนี้มันกลายเป็น 2,000 กว่าคนโดยใช้เวลาแค่วันเดียวถ้าเกิดว่าเกิน1อาทิตย์พวกมันอาจจะรวมตัวเกิน 20,000 คนและโดยจำนวนขนาดนั้นเราอาจจะรับมือมันไม่ไหวพันเอกก็เลยมีความคิดว่าต้องชิงลงมือก่อนซึ่งภูเขาลูกนี้พวกนาวีก็เชื่อว่ามีเทพของพวกมันนอนอยู่ที่นี่ถ้าพวกเราทำลายที่นี่ได้พวกมันจะจำใส่หัวไว้ว่าจะไม่กล้ากลับมายุ่งกับพวกเราอีกและส่วนแม็กที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เขาคอยจับตาดูแล้วก็ส่งข่าวมาให้พวกเจคตลอดแม็กบอกว่าตอนนี้เกิดเรื่องแล้วพวกนั้นเตรียมระเบิดไว้เยอะมากๆพวกมันจะระเบิดข่มขวัญแล้วจะบุกตอน6 โมงเช้าพรุ่งนี้เจคคิดว่าเรายังมีโอกาสอยู่พวกนั้นไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ตรงนี้แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็มีสัญญาณรบกวนอยู่อุปกรณ์นำวิถีจะไม่ทำงานถ้าเกิดว่าพวกนั้นมาบุกที่นี่เองพวกเราจะเป็นฝ่ายได้เปรียบนอมบอกว่าถ้าเกิดพวกนั้นทำลายลูกชาติได้ทุกอย่างก็จบชาวนาวีทุกคนจะหมดกำลังใจเจ๊ก็บอกว่าเพราะแบบนั้นแหละเราถึงต้องสู้และก่อนที่จะเริ่มทำสงครามเจ๊ก็มาคุยกับเอวาขอร้องให้เอวาช่วยพวกเขาด้วยแล้วพอถึง6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่งฝั่งของพันเอกก็สั่งบุกทันทีแล้วส่วนฝั่งของเจ๊ก็เตรียมรับมือเหมือนกันพันเอกก็สั่งให้บุกทั้งทางพื้นดินแล้วก็ทางอากาศด้วยแล้วพอพันเอกเห็นเป้าหมายเขาก็สั่งให้ทุกคนเตรียมระเบิดให้พร้อมบริเวณแถวนี้มันก็มีคลื่นรบกวนอยู่แต่ว่าพวกทหารก็จับสัญญาณได้บางอย่างซึ่งก็เป็นสัญญาณของชาวนาวีที่กำลังขี่ม้ามาที่นี่และส่วนเจคตอนนี้เขาก็สั่งให้ทุกคนบุกโจมตีได้เลยและด้วยความที่สัญญาณมันไม่มีกลุ่มทหารพวกนี้ก็เลยถูกโจมตีแบบไม่รู้ตัวจากนั้นนายพันก็สั่งให้ทุกคนโจมตีกลับทั้งสองกลุ่มก็สู้กันอยู่พักหนึ่งฝั่งนาวีที่สู้ภาคพื้นดินแน่นอนว่าพวกเขาสู้กับอาวุธปืนไม่ไหว ทุกคนตอนนี้ก็เลยพากันถอยก่อนและส่วนทางฝั่งของเจคเขาก็พยายามบินล่อยานของนายพันไปอีกทางหนึ่งและส่วนทางด้านเนทิลี่เองเธอก็ถูกยานลำหนึ่งตามยิงอยู่สุดท้ายอีการที่เธอขี่มาก็โดนยิงจนร่วงพอเนทิลี่ลองมองดูรอบๆตอนนี้ก็เหมือนว่าชาวนาวีกำลังจะแพ้และส่วนซูเตที่บุกเข้ามาสู้บนเครื่องบินเขาก็ต้องโดนยิงจนร่วงเหมือนกันแล้วยานของทูดี้ที่ขับมาช่วยยานของเธอก็ถูกนายพลยิงไปอีกลำหนึ่งและส่วนน้องที่มาช่วยสู้ด้วยเขาก็โดนยิงล้มอยู่กลางป่าตอนนี้เจ๊ก็ติดต่อใครไม่ได้เลยและส่วนนอมพอร่างอวตารของเขาถูกยิงจิตของเขาก็กลับมาอยู่ในร่างของมนุษย์พอนายพลเคลียร์ทางจนโล่งเขาก็เลยสั่งให้ทุกคนเตรียมทิ้งระเบิดส่วนเนเทลี่เองเธอก็คิดว่าเธอไม่น่าจะรอดเธอก็เลยบอกกับเจสว่าเธอจะสู้กับพวกนี้เจสก็พยายามบอกให้เธอหนีออกมาก่อนแล้วก่อนที่เนเทลี่จะสู้เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างกำลังพุ่งมาทางนี้สัตว์ป่าพวกนี้ก็บุกเข้ามาช่วยหุ่นยนต์อาวุธปืนก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้เนเทลี่ก็บอกกับเจสว่าดูเหมือนว่าเอวาจะฟังคำขอของเจสนอกจากฝูงแรดเมื่อกี้ที่มาช่วยฝูงอีการฝูงใหญ่ก็มาช่วยเหมือนกันและส่วนเจคตอนนี้ก็บุกไปที่ยานที่กำลังทิ้งระเบิดเขาก็ปาระเบิดใส่เครื่องยนต์จากนั้นก็กระโดดกลับไปหาโทรุพอยานลำนี้เครื่องยนต์ระเบิดระเบิดที่ตั้งเวลาไว้มันก็ระเบิดอยู่แถวนี้แล้วตอนนี้ก็เหลือยานอยู่แค่ลำเดียวก็คือยานของพันเอกเจคก็กะจะระเบิดยานลำนี้อีกลำหนึ่งพันเอกก็ดันเลี้ยวยานเพื่อให้เจเสียหลักระเบิดลูกนี้แทนที่จะระเบิดเครื่องยนต์มันก็เลยไประเบิดแถวห้องนักบินแทนและส่วนเจที่เสียหลักเกือบตกตอนนี้เขาเกาะติดอยู่ที่ missile พอเจถอด missile ออกมาได้เขากะโยนใส่ใบพัดและส่วนพันเอกก็วิ่งออกมายิงเจสแล้วพอเจสเอา missile โยนใส่เครื่องได้นายพันก็รีบวิ่งกลับไปที่หุ่นยนต์แล้วขับหุ่นยนต์กระโดดออกมาจากเครื่องบินส่วนเจสที่ตกลงมาเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนายพันเองตอนนี้ก็ตกลงมาถึงพื้นเหมือนกันแล้วพอนายพันเดินมาเรื่อยๆเขาก็เจอแลบของด็อกเตอร์ที่ซ่อนเอาไว้ที่นี่ซึ่งร่างต้นของเจสก็อยู่ในแลบนี้แล้วพอพันเอกกำลังจะยิงเนเทลี่ก็เข้ามาขวางเอาไว้เนเทลี่เธอก็ขี่เสือดาวมาสู้กับพันเอกสุดท้ายเสือดาวตัวนี้ก็โดนพันเอกฆ่าเจสก็เพิ่งโผล่มาที่นี่เขาก็พยายามบอกให้พันเอกไม่หยุดก่อนทุกอย่างมันจบแล้วพันเอกก็ไม่ยอมหยุดทั้งสองคนก็ต้องมาสู้กันต่ออีกพอสู้กันไปสู้กันมาพันเอกก็เลยพังแลบที่ร่างของเจสนอนอยู่ทำให้อากาศมันเข้าไปข้างในแล้วการเชื่อมต่อของเจสกับร่างอวตารมันก็ติดติดดับดับสุดท้ายเจสก็โดนนายพลจับได้และส่วนเนทิลี่ที่เพิ่งดิ้นออกมาเธอก็รีบคว้าธนูมายิงช่วยต้องยิงไป2ดอกกว่านายพลจะตายและส่วนเจสตอนนี้เขาก็ฟื้นมาอยู่ในร่างจริงเจสก็พยายามเดินไปคว้าหน้ากากสุดท้ายเจสก็ไม่ไหวอยู่ดีและส่วนเนทิลี่ที่พยายามปลุกร่างอวตารของเจคปลุกยังไงเจคก็ไม่ยอมตื่นเธอก็เลยนึกขึ้นได้แล้วก็รีบไปหาเจคร่างจริงที่อยู่ในแลบจากนั้นก็เอาหน้ากากให้เจคใส่และเขาก็รอดมาได้และส่วนมนุษย์โลกที่แพ้สงครามก็ต้องถูกส่งกลับไปที่ดาวของตัวเองซึ่งก็มีมนุษย์อยู่แค่ไม่กี่คนที่ถูกรับเลือกให้อยู่ที่นี่แล้วพอหลังจากเหตุการณ์นี้เจคก็มาทำพิธีของชนเผ่าย้ายร่างมนุษย์ของตัวเองไปอยู่ในร่างอวตารแล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยพอดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูอวตารภาค 2 ในโรงกันนะครับภาพทำออกมาสวยใช้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ